สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ วันนี้อยากพาทุกคนมารู้จักกับดอกของต้นว่านพญาลิงดำ หรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าต้นบอนสบู่เลือดนะคะ และยังอาจมีชื่ออีกหลายๆชื่อให้เรียกกันตามท้องถิ่นอีกมากมายเลยค่ะ ต้นว่านพญาลิงดำหรือบอนสบู่เลือด จะออกดอกแบบช่อเชิงรถ ช่อดอกจะแทงขึ้นมาออกจากจุดกลางของลำต้น ตามซอกใบ และมีก้านดอก ให้สีเขียวอมแดง มีความยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตร ดอกของเขาจะอยู่ที่ปลายของช่อก้านดอกค่ะ และมีกาบหุ้มดอกไว้ ให้สีขาวอมเขียว ลักษณะดอกจะอยู่ในกาบหุ้มดอก เป็นทรงกระบอกให้สีขาวนวล เพิ่มความสวยงามโดดเด่นขึ้นมากเลยนะคะ ดอกและกาบหุ้มดอกก็จะมีความยาวประมาณ 15-20 เซนติเมตรค่ะ และถ้าปลูกลงดินเขาอาจจะมีความสูงและ ดอกใหญ่ขึ้นมากกว่านี้หลายเท่าเลยนะคะ ที่บ้านก็ปลูกไว้ในกระถางออกดอกประมาณ 2-3 รอบแล้วค่ะ วันนี้โชคดี มีโอกาสดีๆแบบนี้ ก็เลยอยากเอามาฝากทุกคนได้ชื่นชมไปด้วยกันค่ะ ต้นพญาลิงดำเขาจะให้สีที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ สีเขียวอมแดงไปจนตลอดสีดำ และยังให้ดอกที่โดดเด่นสวยงาม สีขาวนวลตาเอามากๆเลยค่ะสำหรับต้นว่านพญาลิงดำหรือบอนสบู่เลือด จัดเป็นไม้มงคล และยังจัดเป็นไม้โบราณ คนส่วนมากนิยมปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่งเสริมให้บ้านเรือนมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น และยังมีสีสันที่สวยงามน่ามอง ช่วยฟอกอากาศได้ดีด้วยนะคะ เชื่อกันว่าเป็นพันไม้ที่เป็นอมตะอยู่ยงคงกระพันด้วยค่ะ ปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลที่บ้านกันนะคะทุกคน รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณ บ๊ายบายค่ะ